ก็อย่างที่เคยพูด ให้ฟังกันมาบ่อยๆอยู่แล้วว่า อันกิเลสตัณหาโลภะโทสะโมหะเหล่านี้นะ ไม่มีอำนาจใดๆในโลกนี้ที่จะมากำจัดมันได้ นอกจากบุญกุศลสติปัญญา ที่อบรมให้เกิดขึ้นในจิตดวงนี้เท่านั้นแหละ มันจะกำจัดกิเลสดังกล่าวมานั้นได้ ก็ไม่เห็นมีใครกำจัดมันได้พวกมีความรู้ในทางโลก เป็นด็อกเตอร์เป็น อะไรต่ออะไรสารพัด แล้ว คิดค้นเครื่องใช้ไม้สอย ต่างๆได้อย่างวิจิตรพิสดาร ตลอดถึงคิดค้นอาวุธยุทธภัณฑ์ มาสังหาร ซึ่งกันและกันอย่างนี้ก็ได้วิเศษวิโสจริงๆนี่นะ แต่ละบัดมาคิดที่จะมากำจัดความโลภโกรธหลงมานะทิฏฐิ อันนี้ออกจากจิตใจนี่ไม่ได้เลยลองคิดดู อันนี้ เพราะฉะนั้นโลกนี้มันจึงร้อนเป็นไฟอยู่อย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าคนไม่ได้ สนใจในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้ใดมาสนใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว น้อมธรรมะอันนั้นมาสู่จิตใจ สร้างธรรมะเหล่านั้นให้เกิดขึ้นในใจได้แล้ว กิเลสเหล่านี้มันก็เบาบางไปจริงๆนะนั่นแหละ เมื่อกิเลสเหล่านี้เบาบางไปแล้ว คนผู้นั้นก็ไม่ได้เบียดเบียนใครแล้วบัดนี้นะ ถ้าหลายๆคนปฏิบัติตามอย่างว่านี้ ทำให้กิเลสเหล่านี้มันเบาบางออกไปจากจิตใจแล้ว มันก็ไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นเลยคนหมู่มากเหล่านั้นก็ดี ไม่ได้ทำใครให้เดือดร้อนเลย นี่นะ ลองคิดดูไอ้ธรรมานุภาพนะ มัน ทำ โลกคือหมู่มนุษย์เรานี่ให้สงบสุขได้ ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะ นั่นแหละถ้าพิจารณา ไปอย่างนี้แล้วมันน่าปฏิบัติตามจริงๆนะพระธรรมคำสอนนี่นะ นักปราชญ์ทั้งหลายท่านพิจารณาเห็น คุณานุภาพแห่งพระธรรม ดังกล่าวมานี่แหละท่านจึงยินดีปฏิบัติตาม เหมือนอย่าง พระนางประชาบดีโคตมี กับบริวารห้าร้อยนั่นเอง ไปขอบวชกับพระศาสดา พระองค์ทรงให้ เรียนเอาครุธรรมแปดประการ ถ้ายินดีจะปฏิบัติตามครุธรรมแปดประการนี้ ได้ก็ ก็เป็นอันว่าได้บวช ในตำรากล่าวว่าพอพระนาง ประชาบดีโคตมีได้ฟังพระอานนท์ แสดงให้ฟังอย่างนั้นแล้วก็ เกิดปีติยินดี ขอน้อมรับเอาครุธรรมแปดประการนี้ ไปปฏิบัติตามจนตลอดชีวิต ไม่มีเงื่อนไข ไม่มี ข้ออุทธรณ์อะไรทั้งหมด ยินดีน้อมรับปฏิบัติตาม แล้วในที่สุดท่านเหล่านั้นก็ หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา บรรลุถึงซึ่งพระนิพพานได้ทั้งห้าร้อย อย่างนี้แหละ ผู้ที่ มีความเชื่อความเลื่อมใส ใน คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐจริงๆอย่างนี้แล้ว มันก็ยินดีปฏิบัติตามแหละ ถ้าหากว่าความเลื่อมใสนี่ไม่เพียงพอ มันก็ปฏิบัติตามได้บ้างไม่ได้บ้าง ไม่ครบถ้วนเลยเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดมีความเชื่อ อย่างแข็งแรง ทั้งประกอบไปด้วยปัญญาอีกด้วย อย่างนี้แล้วก็ สามารถที่จะปฏิบัติตาม คำสอนของพระองค์ได้เต็มที่เลย ไม่ได้ คิดว่าเหลือวิสัยไม่ได้คิดว่าลำบาก ยากเย็นเหลือเกินการปฏิบัติตามพระธรรมนี้ ไม่มีเลย ท่านผู้หลุดพ้นไปได้เหล่านั้นนะ ท่านถือว่าได้ปฏิบัติตามพระธรรมแล้วนั้นสบายใจมาก แล้วเมื่อพระธรรมบังเกิดขึ้นในใจแล้ว กิเลสตัณหามันก็กลัวพระธรรมนั้น มันก็ไม่ลุกลาม ขึ้นมาได้ มันไม่มีอิทธิพล ที่จะมาครอบงำจิตใจผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมนั้นได้ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลอยู่ในเมตตากรุณา อย่างที่ว่ามาแล้วนั้นนะความโกรธมันก็ กลัว มันก็ไม่กล้า ครอบงำจิตของผู้นั้นได้นั่นแหละ ผู้ตั้งมั่นอยู่ในทานการให้การบริจาค อย่างนี้ความโลภความตระหนี่ความ หวงแหนมันก็กลัว มันก็ไม่กล้าเข้ามาครอบงำของผู้นั้นครอบงำจิตของผู้นั้นได้ ผู้ใดมีภาวนาอยู่ มีสติมีสมาธิ มีปัญญาประจำอยู่กับใจ เสมออย่างนี้นะ ไอ้ความหลงมันก็กลัว ไม่กล้าไปครอบงำจิตท่านผู้เช่นนั้นได้ ท่านผู้เช่นนั้นเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา คำว่าตื่นอยู่ก็หมายความว่า รู้แจ้งในความดีความชั่วของโลกอันนี้ตลอดเวลาเลย อันนี้เป็นความดีท่านก็รู้แจ้งอันนี้เป็นความชั่วก็รู้แจ้ง เมื่อรู้แจ้งแล้วมันก็ไม่ยึดถือแล้ว เพราะความดี ความดีของโลก เช่นอย่างว่านายกนางขอทำดีพูดดีอะไรอย่างนี้นะ แทนที่ว่าจะไปรักใคร่ ว่านายกนางขอนั้นเป็นคนดีแล้วจะไปรักใคร่ชื่นชมยินดีนายกนายขอนั้นไม่เป็นนะ นั่น ก็รู้แล้วว่าดี ดีความดีของเขามันก็ เขาทำดีความดีนั่นก็อำนวยความสุขให้แก่เขา อ่าอย่างนี้นะก็ของใครของมันนะ แล้วจะไปยึดเอาของเขามาทำไมอ่ะ นั่นแหละ ก็อย่างว่านั่นแหละเคยเป็นมาแล้วนะนักบวช บางรูปบางร่างนะ พอเห็น ทายกทายิกามาปฏิบัติดีปฏิบัติ ตรงต่อเข้าไป แสดงความเลื่อมใสนับถือมากๆเข้าไป เอาแล้ว ใจเข้าไปผูกพันเข้าไปแล้วว่าแหมคนนี้เป็นคนดีจริงว่า นั่นไม่ชื่อว่ารู้แจ้งในความดี นั่นเนี่ย ก็ความดีนะของใครของมันเงินใครเงินมัน ต่างคนก็ต่างจับจ่ายของใครของมัน เราไปเอาเงินของผู้อื่นมาจ่ายเขาจะให้อะไรอ่ะฮะ นั่นแหละ เงินของใครของคนนั้นก็จ่ายเอง อันนี้ความดีของใครทำผู้นั้นก็ได้ดีไป ผู้ใดทำดีได้ขั้นไหนก็พ้นทุกข์ไปได้ขั้นนั้น ตนทำดีตนละกิเลสไปได้เท่าไหร่ตนก็พ้นทุกข์ไปได้เท่านั้น ถ้ามีโอปนายโกน้อมเข้ามาอย่างนี้ได้มันก็ไม่ไปผูกพันกับใคร เราก็ ผูกพันกันตั้งแต่ภายนอก เรื่องการช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันไป เท่านั้นเอง แต่ภายในจิตใจไม่ได้ไปผูกพัน กับใคร มีแต่ผูกพันอยู่กับความดีความจริง ที่บังเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเองนี่ ตนเองรู้จริงอย่างไรก็รักษาความรู้จริงอันนี้ไว้ อย่าให้มันเสื่อมนี่ อย่างนี้แหละท่านจึงเรียกว่า คนมีภาวนา มีสมาธิด้วยมีปัญญา รู้แจ้งทั้งดีทั้งชั่วตามเป็นจริง รู้แจ้งแล้วไม่ยึดถือ ไม่ยึดมั่น จึงได้เรียกว่ารู้แจ้ง เพราะว่าความดีนั้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันความชั่วมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ถ้าผู้ใดยึดถือมาไว้ในใจ เดี๋ยวมันก็เกลียดกันชังกันแหละ เฮ้ยคนพวกนี้มันน่าเกลียดจริงๆเพราะว่า เป็นคนไม่ดี เนี่ย มันก็แสดงอาการเกลียดชังกันเข้าไปแล้ว ถ้าไปเห็นคนใดเขามีกิริยามารยาทดีละมุนละไมเข้าไปหน่อย แม้คนนี้ดีจริง เดี๋ยวก็ไปผูกพันกับเขาเข้าไปแล้ว อย่างนี้นะจิตมันลำเอียงไปอยู่นั้นมันจะพ้นทุกข์ไปได้ยังไงแล้ว มันพ้นกิเลสไปไม่ได้เลย ต้องเข้าใจ เพราะความดี ความชั่วมันเป็นส่วนโลกียธรรม ถ้าดีมีอยู่ที่ไหนชั่วมันก็มีอยู่ที่นั่น เหมือนอย่างพื้นแผ่นดินนี่แหละดินมีอยู่ที่ไหนหญ้าพืชพันธุ์ต่างๆมันก็มีอยู่ในที่นั้นแหละ มันเป็นอย่างนั้น อันนี้เหมือนกันแหละ บุญกับบาปเป็นของคู่กันมาแต่ไหนแต่ไร ต้องเรียนให้รู้ไว้ เพราะจิตของคนเรามันคล้องอยู่ในบุญกับบาปนี่แหละ มันจึงหลุดพ้นจากทุกข์ไปไม่ได้ บัดนี้พระพุทธเจ้ายังได้ทรงสั่งสอน ให้พุทธบริษัททั้งหลายนั่นนะ เอาให้เพียรพยายามละความชั่วไปก่อนบัดนี้นะ ยึดเอาความดีเป็นที่พึ่งทางใจไว้ มันเป็นอย่างนั้น พยายามสมทานมั่นในศีล ให้ได้ เมื่อมั่นในศีลได้แล้วอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ทำความชั่วอย่างหยาบนั้น เมื่อมาเจริญสมาธิภาวนาเจริญเมตตากรุณาเข้าไป ไอ้ความชั่วอย่างกลางมันก็สงบลงนะ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อความชั่วอย่างกลางมันสงบลง จิตสงบรวมลงเป็นหนึ่งแล้ว บรรดาบุญกุศลความดีทั้งหลายมันก็ หมายเอาตัวความสงบนั่นแหละบัดนี้นะ มันหลอมตัวเข้านะ บุญกุศลความดีทั้งหลายมันหลอม ตัวเข้ากับจิต จิตสงบตั้งมั่นลงไปแล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละบัดนี้บุญนะกุศลนะ ไม่ได้อยู่ข้างนอกบัดนี้ การคิดเพ่งไปว่าทำอย่างนั้นได้บุญทำอย่างนี้ได้กุศลอะไรต่ออะไรไป อันนั้นไม่ใช่ตัวบุญนี้ต้องเข้าใจ มันเป็นเรื่อง สาเหตุที่จะได้ให้เกิดบุญกุศลต่างหาก บัดตัวบุญจริงๆแล้วคือการ ทำใจให้สงบลงไป จากอารมณ์ อันที่น่ายินดียินร้ายต่างๆนี่นะนี่แหละ เมื่อใจรวมลงเป็นหนึ่งเข้าไปแล้วมันก็ ก็รู้ได้เลยแหละทุกคนรู้รู้ได้นะ รู้ได้ว่าโอ้บุญนี่เป็นอย่างนี้ ตัวบุญนี่เป็นอย่างนี้ ผู้ใดรู้จักตัวบุญคือคือตัวความสงบใจนี่ได้แล้ว มันก็ไม่หลงไหลไปในเรื่องอื่นนี่แบบนี้นะ เมื่อทำตนรักษาใจให้เป็นปกติอยู่แล้วใครจะว่าตนไม่มีบุญใครจะว่าตนเป็นยังไงก็แล้วแต่มันนะ ไม่ได้ตื่นเต้นไปกับใครอ่ะ ใครจะว่าตนไม่ดีอย่างไรก็ แล้วแต่ ผู้นั้นไม่หวั่นไหวไปตามคารมคมคายของใครต่อใครเลย อย่างนั้น การที่บุคคลมีปัญญาไม่ยึดเอาอารมณ์ต่างๆทั้งส่วนดีและส่วนชั่วดังกล่าวมานี่นะ ไว้ในใจนั้นท่านเรียกว่าปัญญา หรือว่ากุศลธรรมก็ได้นั่น ต้องให้เข้าใจ เราจะไปสงสัย เรื่องบุญเรื่องบาปยังไงกัน อีกต่อไป ถ้าบำเพ็ญจิตใจมาได้ ถึงขั้นนี้แล้ว ความสงสัยลังเลในเรื่องบุญเรื่องบาปมันต้องหายไป เป็นอย่างนั้น ดังนั้นนะให้พึ่งพากันเข้าใจ ให้เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้ ในขั้นต้นนั่นน่ะ เราก็คำนึงดู กายวาจาใจของตนเนี่ยตนละบาปแล้วจริงหรือ ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าทำอย่างนั้นเป็นบาปพูดอย่างนี้เป็นบาป เราละมันแล้วหรือยัง ถ้ารู้ตัวได้ว่าละมันแล้วอย่างนี้ รู้ชัดๆในใจจริงๆนะว่าละมันจริงๆพอทบทวนดูแล้ว แต่ละวันแต่ละเวลาได้มีสติสัมปชัญญะ ระมัดระวังความประพฤติทางกายทางวาจาเสมอมาอย่างนี้นะ นี่ ก็รู้ชัดว่าตนไม่มีบาปนั่น นี่การฝึกตนนะมันต้องให้รู้เป็นขั้นๆไปอย่างนี้นะ เมื่อรู้ว่าบาปไม่มีในจิตใจของตนแล้วบัดนี้ เนาะจิตใจมันก็เบิกบานผ่องใสเลย นั่นแหละ เราโน้มลงสู่ความสงบมันก็สงบลงได้ง่ายบัดนี้นะนั่นแหละ เพียงเจริญอานาปานสติ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกไปมาอยู่อย่างนี้ ไม่นานใจมันก็รวมลงได้เลย เพราะมันไม่มีบาปมารบกวนนะ เป็นอย่างนั้น เพียงแต่อารมณ์ความคิด ธรรมดาธรรมดาไปเฉยๆนี่นะมันไม่มีอิทธิพลรุนแรงอะไรอ่ะ ดังนั้นเราเพ่งลมหายใจเข้าหายใจออกเข้าไป อารมณ์เหล่านั้นมันก็ระงับไปนะจิตที่มันคิด เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ อันที่ไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปต่างๆหมู่นั้นนะมันก็ระงับไป ด้วยอำนาจแห่งสติ นั่นแหละ มันเพ่งเข้าไป ภายในจิตนั่นนะ ไม่ท้อไม่ถอย สติมันแก่กล้าเข้าไปเท่าใด จิตนี่มันก็ค่อยสงบลงไปเท่านั้นเลย ให้พึ่งเข้าใจชัดๆว่า จิตใจจะสงบลงไปได้จริงจังอาศัยสติแท้ๆเลย ถ้าปราศจากสติแล้วจิตนี้สงบลงไม่ได้ สติต้องเพ่งต้องกำหนดรู้อยู่ที่รู้เลย ไม่ได้ระลึกไปที่อื่นเลยบัดนี้นะเมื่อเอา เข้า กระชั้นชิดเข้าไปจริงๆแล้ว สตินั้นไม่ระลึกไปที่อื่นเลย มีแต่กำหนดรู้ความรู้อย่างเดียวเท่านั้นเป็นอารมณ์อยู่ เมื่อจิตนั้นมันมีสติประคองอยู่นั้นนะมันก็ สงบอยู่ได้แล้ว มันก็ไม่เผลอไม่คิดไม่ฟุ้งไปทางอื่นเลย มันก็ค่อยสงบลงสงบลง เมื่อเพ่งไปไม่ท้อไม่ถอยเท่าไหร่ จิตมันก็ยิ่งละเอียดลงไปเท่านั้นนะ อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงเปล่งพระอุทานว่า ในการใด พราหมณ์ทั้งหลายมีความเพียรเพ่งอยู่ ในการนั้น พราหมณ์เหล่านั้น ย่อมรู้แจ้งว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ นั่นแหละ คำว่าธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุนี่ก็เหมือนกับอย่างที่อธิบายมาแล้วนั่นแหละ ธรรมทั้งหลายที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบาปอกุศลต่างๆนี่ก็มีใจเป็นใหญ่เป็นผู้ปรุงผู้แต่งขึ้น นี่ ก็รู้ชัดอย่างนี้ มาในเมื่อใจไม่ปรุงขึ้นแล้วมันก็ไม่มี เมื่อใดธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมรู้แจ้งว่า เหตุปัจจัยทั้งหลาย ระงับดับไปแล้ว จากดวงจิตนี้ เหตุปัจจัยก็คืออวิชชาตัณหานั่นเลย ความโลภโกรธหลงหมู่นี้นะ แล้วหมายความว่าเพ่งดูจิตตัวเองก็เห็น เห็นว่าอวิชชาตัณหาเนี่ย ความโลภโกรธหลงหมู่นี้มันระงับไปจากดวงจิต ก็ก็รู้ก็เห็น อันเนี้ยที่ว่าเหตุปัจจัยนั่นนะ เหตุปัจจัยเหล่านี้มันระงับไป เมื่อใด ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้นพราหมณ์ทั้งหลาย ย่อมกำจัดมาร และเสนามาร ให้หมดสิ้นไป ดุจดังที่พระอาทิตย์ ส่องแสงขึ้นสู่ท้องฟ้า ทำลายความมืดให้หายไปฉะนั้น อันนี้แหละ พระศาสดาเมื่อได้ตรัสรู้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานอย่างนี้ ขึ้นมา ก็เพื่อให้พุทธบริษัทนั้นได้ เอาไปปฏิบัติไปตามแนวนี้ เพียรเพ่ง ดูจิตตัวเองนี่ว่ามัน ยังมีกิเลสอะไรมารบกวนจิตใจนี้อยู่ นี่ไม่ใช่ว่าพอเพียรเพ่งพินิจแล้วกิเลสมันจะหมดจะแห้งไปเลยไม่ใช่ เมื่อกิเลสอันใดมีกิเลสนั้นนะมันจะโผล่ขึ้นมา เมื่อรู้ตัวของกิเลสนั้นแล้วก็กำหนดละมัน ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละการทำความเพียรเพ่งพินิจนี่นะ ให้เข้าใจ เมื่อเมื่อละมันไปแล้วมันก็ยัง วกเวียนเกิดขึ้นมาอีกอยู่ความคิดอันนั้น อันนี้ก็ใช้อุบายปัญญาสอนจิตนี้เข้าไป มันยังพอใจในอารมณ์อันใดอยู่ ก็สอนจิตให้เบื่อหน่ายในอารมณ์อันนั้น โดยยกอุปไมยประมาต่างๆมา สอนจิตตัวเองนี่แหละ เป็นอย่างนั้น อย่างเช่น ความโกรธนี่ท่านอุปมาไว้เหมือน กับไฟ นี่ ธรรมดาไฟนี่มันไหม้ไม่เลือกเลย จะเป็นไหม้สดไหม้แห้งอะไรก็ตามมันไหม้ทางนั้นเลย จะเป็นสัตว์เป็นคน เป็นอะไรก็ช่างมันไหม้ทางนั้นเลย นี่แหละ ไอ้ความโกรธนี่ก็เช่นเดียวกันนะ เมื่อบุคคลใดไม่ละมันเนี่ยสะสมให้มันมากๆเข้าไปแล้ว มันฆ่าได้ตลอดถึงมารดาบิดา ผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดทีเดียว เรียกว่าทำบาปได้อย่างสูงสุดเลยประเดียว อำนาจแห่งความโกรธเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เหมือนกับไฟเนี่ยเมื่อมันได้เชื้อแล้วมันไหม้ไปไม่เลือกเลย นี่ข้ออุปมาอย่างนี้นะ เมื่อเรา ยกออกมาสอนใจเข้าไปนะ ใจนี่มันก็รู้แจ้งมันก็เห็นโทษแห่งความโกรธ นั่นได้อย่างอย่างมากทีเดียว การทำให้จิตเห็นโทษ ของกิเลสนี่แหละสำคัญมากไม่ใช่น้อยนะ เพราะเมื่อมันไม่เห็นโทษแล้วมันไม่เบื่อเออเรื่องมันนะ เมื่อมันไม่เบื่อแล้วมันก็ไม่คลาย เออไม่คลายความยึดความถือ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอย่าพากันไปนิ่งนอนใจ เมื่อกิเลสอันใดมันรบกวนจิตใจตัวเองอยู่แล้ว กำหนดใจให้แน่วแน่ลงไปแล้วก็ หาอุบายมาสอนใจตัวเองอย่างที่แนะนำสั่งสอนมานี่แหละ เมื่อใจมันได้รับอุบายที่ถูกต้อง ด้วยดีแล้วอย่างนี้มันก็เห็นโทษเลยวันนี้นะ เห็นโทษของกิเลสตัณหาเหล่านั้นเลย เช่นความรักหมู่นี้นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ความรักนี่ ขึ้นต้นนั่นหวานอร่อยจริง แต่ตอนปลายนั้นขมขื่นมาก อย่างนี้เลย พระองค์อุปมาเหมือนอย่างยาพิษเคลือบน้ำตาลนะ เมื่อบุคคล ไม่รู้จักว่ายาเม็ดนี้นะมัน มียาพิษอยู่ภายในนั้น เขาเอาน้ำตาลเคลือบไว้ เข้าใจว่าเป็นยาที่บริสุทธิ์ ก็รับประทานเข้าไป ทีแรกนี่มันก็หวานเลย เพราะว่าน้ำตาลมันเคลือบอยู่ภายนอกนี้ อันพอกลืนเข้าไปถึงกระเพาะแล้วน้ำตาลละลาย ยาพิษนั่นออกฤทธิ์แล้วบัดนี้เอาแล้ว ได้รับความเจ็บปวดทุกขเวทนาเข้าไปอย่างแรงกล้าไปเลย ถึงกับ สิ้นชีวิตไปกับยาพิษนั่นก็มีนะ เป็นอย่างนี้แหละ นี่ อุปมาเหมือนอย่างบุคคลผู้ไม่เห็นโทษแห่งความรักความใคร่นี่แหละ เมื่อมันเกิดความรักความใคร่ขึ้นในใจแล้วก็นึกว่าเป็นเรื่องดี ก็ปล่อยให้มันรักไปวิตกวิจารไปในเรื่องที่ตนรักตนชอบนั้น เมื่อวิตกวิจารไปเท่าไหร่ความรักมันก็ยิ่งรุนแรงขึ้น เท่านั้นเลย เมื่อความรักมันรุนแรงขึ้นเต็มที่แล้ววันนี้ มันจะทำบาปได้เลยวันนี้ ถ้าเป็นภิกษุสามเณรอย่างนี้ล่วงพระวินัยได้เลย ไม่กลัวแล้วบาปอ่ะ ถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันนะ ก็ไปล่วงศีลของคฤหัสถ์ ที่ตนสมทานมาแล้วนั่น ได้อย่างไม่สะทกสะท้านเลย อำนาจแห่งความรักความใคร่นี่มัน ทำให้คนเราหน้ามืด ใจมืด มองไม่เห็น โทษไม่เห็นทุกข์ที่จะตามสนองตนไปทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้า แต่อย่างใด นี่เพราะฉะนั้นจึงว่า กิเลสต่างๆเหล่านี้นะ มันเป็นหน้าที่ ของทุกคนที่จะต้องละมันนะ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ เหมือนกันหมดถ้าไม่เพียรพยายามละมันแล้วมันก็ก่อทุกข์ให้ ไปในสงสารอันนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้นแล้ว ทุกข์ในมนุษย์โลกนี่ก็ยังทำเนานะ ถ้าไปทุกข์อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ ไปตกนรกแล้วก็ มันแย่จริงๆอ่ะ มันทุกข์หลาย เพราะฉะนั้นต้องมีอุบาย ทุกคนต้องมีอุบาย สอนใจตัวเองให้มันได้ อันกิเลสมันจะเบาบางไปได้ก็เพราะว่า ตนมีอุบายสอนใจให้เห็นโทษของกิเลส ดังกล่าวมานั่นแหละ อย่าไปสงสัยอย่างอื่นเลย ว่าเอ๊ะทำไมกิเลสนี่มันถึง ไม่หมดไปสักทีมันทำไมมันถึงไม่เบาบางไปสักที อย่าไปสงสัย การที่กิเลสไม่เบาบางก็เพราะว่าตนไม่ทำใจเป็นสมาธิ ตนไม่เจริญปัญญา ไม่หาอุบายมาสอนใจตัวเอง นี่ คันว่าอย่างว่าทำ ก็ทำเพียงแค่สมาธิ ทำให้ใจสงบไปชั่วระยะหนึ่งแล้วก็แล้วไปเลย ไม่ได้ใช้อุบายปัญญาอะไร มาสอนจิตตัวเองให้เห็นโทษให้เบื่อให้นาย กิเลสตัณหาดังกล่าวมานั้นนะ นี่ ก็ได้ชื่อว่า ผู้นั้นก็จะต้อง ตกเป็นทาสของกิเลสและกองทุกข์อยู่อย่างนั้นล้ำไป เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟัง อย่างนี้แล้ว ก็พึ่งพากันตั้งอยู่ใน อัปปมาทธรรมคือความไม่ประมาท พยายามฝึกฝนอบรมกายวาจาจิตของตน ให้เป็นไปตามธรรมะบรรยาย ที่แสดงให้ฟังมา โดยลำดับนี้ ก็คงจะได้รับผล ไม่มากก็น้อย ดังแสดงมา ขอจบลงเพียงเท่านี้